สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ นี้ผม เบสบังนะครับผม ก็ วันอาทิตย์เนี่ยก็ เป็นวันหยุดนะครับผมปกติเป็นช่างนะครับ เป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดนะครับผม <coughs> ผมก็ กำลังเรียนต่อระดับปริญญาโทนะครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ คือตามอาจารย์ไม่ทันเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าอาจารย์เขาสอนอะไรนะฮะ ไปครับ เนี่ยครับเนี่ย ดูเขาสอนอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย ผมพยายามตั้งใจเรียนอยู่นะครับตอนนี้
คราวที่แล้วครู PMT ศูนย์คณิต PV คูณ0
เกี่ยวกับ PV เกี่ยวกับ การเงินนะครับผม ก็พยายามตั้งใจอยู่ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขมรสุรินทร์บ้านเรานี่จะเรียนรู้เรื่องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ สุดยอดไหมครับไม่รู้เรื่องเลยครับ รู้แต่ภาษาเขมรบ้านเรานะครับ เซราะกาวคอนยึงเนี่ย มันคืออะไรครับ บ้านนอกของเรานะครับ พี่ไม่มีสวนลองกองมีไปโลยาดอง